สวัสดีครับทุกคน เมื่อชายหนุ่มได้รับพลังวิเศษจากเทพเจ้าที่พาตัวเองเข้าไปในความฝัน จะสามารถหยิบสิ่งของติดมือกลับมายังโลกแห่งความจริงได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ขอเสนอเรื่องซุปเปอร์มียอดมนุษย์สุดโต่งถ้าพร้อมแล้วไปรับชมผมสปอยกันได้เลยครับ เริ่มต้นเรื่องนะครับ ผู้ชายคนนี้ชื่อซางหยูทำอาชีพเป็นนักเขียนบทหนัง และเขายังเป็นโรคนอนไม่ได้มาเกือบครึ่งปีแล้วครับ ในระหว่างที่ซางหยูอยู่บนรถไฟ อยู่ดีๆก็มีปีศาจโผล่มา มันจับหัวของเขากระแทกลงที่พื้น จากนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นจากฝันร้าย ทุกๆ ครั้งที่ซางหยูนอนหลับ เขาจะฝันเห็นปีศาจมาทำร้ายทุกครั้ง จนมันทำให้เขากลัวการนอนหลับไปเลยครับ พอนอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ ความคิดมันก็ไม่เกิดทำให้ซางหยูเขียนบทหนังส่งให้ผู้กำกับไม่ได้ เจ้าของห้องเช่าก็คอยทวงค่าเช่าเขาอยู่ตลอด ซึ่งตอนนี้ซางหยูไม่มีรายรับเข้ามาเลยครับ แม้แต่เงินซื้อน้ำก็ยังไม่มีซางหยูจะคอยเข้ารับการรักษาโรคนอนไม่ได้ของเขาอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นหาหมอ พึ่งเครื่องรางของขลังที่ช่วยไม่ให้ฝันร้าย มันก็ไม่ได้ทำให้โรคนี้ของเขาได้หายไปเลยครับหนำซ้ำเงินเก็บก็หมดไปกับค่ารักษาอีกด้วยซางหยูเดินมาซื้อขนมโตเกียว เขาสั่งแบบไม่ใส่ไข่ เพราะว่าเงินมีไม่พอ แต่อยากกิน ซึ่งคุณลุงเจ้าของร้านก็ใจดี ใส่ไข่ให้เขาฟรีๆแบบไม่คิดเงินเลยครับ จากนั้นซางหยูเนี่ยก็มานั่งแอบมองสาวสวยคนหนึ่งที่อยู่ในร้านกาแฟ ซึ่งเธอดูเหมือนจะเป็นเจ้าของร้านด้วยนะครับ ระหว่างนั้นเองก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายเขา เฮ้ย ทำไมนายไม่รับสายฉันวะซางหยูปัดมือชายคนนั้นและรีบวิ่งหนีทันที สุดท้ายเขาก็โดนจับได้ครับ ผู้ชายคนนี้ชื่อพี่สารครับ เป็นรุ่นพี่ของซางหยูและเป็นเจ้าหนี้ของเขาอีกด้วย ซึ่งที่พี่สารวิ่งตามซางหยูก็เพื่อที่จะทวงเงินที่เขาติดหนี้ไม่ยอมจ่าย ซางหยูอธิบายให้พี่สารฟัง ผมฝันร้ายทุกครั้งที่ผมหลับตา มันทำให้ผมไม่มีสมาธิไปเขียนบทนะส่วนเรื่องเงินหมดไปกับค่ารักษาแล้ว พี่ซานตอบกลับไป ฉันให้เวลาแกแค่10 วัน พูดจบเขาก็เดินออกไปจากร้านด้วยความโกรธครับ เมื่อซางอยู่กลับมาที่ห้อง ก็รู้ว่าตอนนี้เจ้าของห้องเช่าขนเครื่องใช้ของเขาออกมาไว้ด้านนอกเรียบร้อย เลยทำให้ซางอยู่ต้องมาใส่อยู่ร้านอาหารเล็กๆ เขาหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาเขียนบทหนัง พอเขียนไปได้สักพัก เขาก็ต้องหยุดครับ เพราะเสียงท้องของเขาตอนนี้มันร้องจ๊อกจ๊อกหิวข้าว เขามองไปที่อาหารที่ถูกกินเหลือไว้บนโต๊ะ และคิดในใจ เอาไงดีวะแม่งหิวชิบหายเลยว่ะซางอยู่ตัดสินใจลุกขึ้นแต่ก็ไม่ทันซะแล้วมีชายเล่ร่อนคนอื่นมาตัดหน้าเขาไปซะงั้นจากนั้นชายเล่ร่อนก็เปลี่ยนสภาพกลายเป็นปีศาจและเดินตรงมาหาเขามันใช้โซ่รัดไปที่คอของซางอยู่ก่อนจะจับหัวเขากระแทกไปที่โต๊ะหลายทีซางอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเขารู้ว่าตัวเองฝันร้ายอีกแล้วครับเขาหยิบแว่นตาขึ้นมาใส่พร้อมกับคิดขึ้นได้แล้วโน้ตบุ๊กกูไปไหนวะตอนนี้ชีวิตของซางอยู่มันมืดมนไปหมดครับนอนก็ไม่ได้หลับตาทีไรก็ขนลุกทุกทีอ้ายพี่จ้าหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยอ้างกันอยู่อย่างนี้ ซางอยู่เดินขึ้นมาบนดาดฟ้าของตึกและส่งข้อความขอโทษพี่ซานผมคงเขียนบทให้ไม่ได้แล้วนะส่วนหนี้ที่ติดอยู่น่ะผมจะชดใช้ให้ชาติหน้าแล้วกันตอนนี้ผมหมดหนทางแล้วจริงๆระหว่างนั้นก็มีเสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นนี่อยากกินขนมโตเกียวไหมซางอยู่มองลงไปตามเสียงนั้นก็เห็นคุณลุงเจ้าของร้านกำลังยืนมองเขาอยู่แต่ซางอยู่ก็ไม่ได้สนใจครับเขายังตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองเหมือนเดิมอ้าวเฮ้ยคือกินเป็นตาแซบแทละบาทนี่เฮ้ซางอยู่กินขนมโตเกียวพร้อมกับร้องไห้ออกมาเขาบอกกับคุณลุงเจ้าของร้านคราวนี้ผมติดหนี้ลุงแต่ผมตอบแทนลุงไม่ได้เลยเอาน่า ทุกคนก็มีช่วงเวลาแบบนี้ในชีวิตกันทั้งนั้นแต่มันก็ไม่มีอะไรที่ผ่านไปไม่ได้หรอกนะคุณลุงตอบกลับไป ซางอยู่สารภาพความจริงให้คุณลุงฟังผมน่ะไม่เคยได้นอนหลับเลยมานานมากๆแล้วทุกๆคืนผมจะตายไปหนึ่งครั้งก่อนจะสะดุ้งตื่นเมื่อคุณลุงได้ยินแบบนั้นก็ปลอบใจซางอยู่งั้นทุกๆคืนที่นายจะตายนายก็ตื่นขึ้นมาก่อนสิถ้านายอยากตื่นก็แค่บอกตัวเองว่าฉันกำลังฝันแค่นั้นเองนายก็จะตื่นได้พูดจบคุณลุงก็ส่งยิ้มให้เขาในเวลากลางคืนซางอยู่เอาโทรศัพท์เก่าๆของเขามาขายเพื่อแลกเป็นเงินที่จะนำไปซื้อข้าวกินครับในระหว่างที่เขากำลังกินข้าวมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาเรียกชื่อเขาซางอยู่ใช่คุณจริงๆหรอเกิดอะไรขึ้นน่ะอยากให้ฉันช่วยอะไรไหมไปหาอะไรกินกันเถอะนะเธอพูดด้วยท่าทีเป็นห่วงจากนั้นผู้หญิงที่เดินมาทักทายเขาก็เปลี่ยนร่างกายเป็นปีศาจมันบีบคอซางอยู่ก่อนที่จะใช้ดาบเล่มหนึ่งแทงไปที่ท้องของเขาซางอยู่ใช้มือจับดาบเล่มนั้นที่ค่อยๆแทงไปในร่างกายของเขาอย่างช้าๆเขานึกถึงคำพูดของคุณลุงพร้อมกับพูดขึ้นฉันกำลังฝันไม่นานร่างกายของเขาก็หลุดออกจากฝันร้ายซางอยู่ตื่นขึ้นมาและมองเห็นดาบที่ปีศาจใช้แทงเขาในความฝันออกมาอยู่ในโลกของความจริงเขามาที่สวนสาธารณะและตบหน้าตัวเองหลายทีก็ทำให้เขารู้ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ฝันไป ซางอยู่หยิบดาบเล่มนั้นติดมือมาด้วยดูเหมือนมันจะเป็นสมบัติโบราณที่มีมูลค่าไม่น้อยเลยนะครับเขามาที่ร้านรับซื้อของโบราณบรรดาเจ้าของร้านก็ต่างพากันมาแย่งซื้อดาบของเขาในราคาแค่ 2,000 หยวนแต่ซางอยู่รู้ว่ามันมีค่ามากกว่านั้นเพราะมันหลุดออกมาจากความฝันของเขาซางอยู่เลยมาที่โรงรับจำนำแทนและขายดาบเล่มนี้ในราคา 20,000 หยวนถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 90,000 กว่าบาทครับเจ้าของร้านไม่รอช้าจ่ายเงินให้เขาทันทีเมื่อได้เงินมา 20,000 หยวนซางอยู่ก็พาตัวเองไปกินของอร่อยๆซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่เช่าห้องหรูๆไว้พักผ่อนเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนละคนโอ้โหซางอยู่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเขาล้มตัวลงนอนบนเตียงนุ่มๆสักพักก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นซางอยู่ลุกขึ้นมาดูก็ไม่เห็นมีใครอยู่ด้านนอกพอเขาจะเดินกลับเข้าไปในห้องประตูห้องดันล็อกซะงั้นซางอยู่เดินมาตามทางเดินเขามองเห็นแจกันที่ดูจะมีราคาวางอยู่บนโต๊ะซางอยู่ก็เลยหยิบขึ้นมาพร้อมกับพูดขึ้นฉันกำลังฝันแต่ทุกอย่างก็ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูเหมือนตอนนี้เขาจะไม่ได้ฝันไปซะแล้วครับซางอยู่เดินมาเรื่อยๆจากนั้นปีศาจก็โผล่มาเขารีบวิ่งหนีเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดมันง้างขวานยักษ์พร้อมกับฟาดมาที่พื้นกะจะให้ตัวเขาขาดเป็นสองท่อนซางอยู่พลาดท่าล้มลงที่พื้นปีศาจมันเห็นแบบนั้นก็จัดการใช้ขวานฟาดมาที่ตัวเขาซางอยู่ใช้มือจับขวานและตะโกนขึ้นฉันกำลังฝันเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับมองดูขวานยักษ์ที่ปีศาจใช้ฟาดมาที่ตัวเขาหลุดออกมาอยู่ในโลกของความจริงซางอยู่ยิ้มออกมาอย่างดีใจเมื่อรู้ว่าเขาได้สมบัติโบราณล้ำค่ามาอีกหนึ่งชิ้นเขามาที่ร้านรับจำนำเหมือนเดิมเจ้าของร้านก็อึ้งสิครับมันเอาของแบบนี้มาจากไหนวะเจ้าของร้านยอมจ่ายเงินให้เขาทันทีซางอยู่มาที่ห้างสรรพสินค้าและจัดการซื้อเสื้อผ้าใหม่ไปผับเลี้ยงเหล้าสาวๆเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นทำให้ชายที่ชื่อซางอยู่ชายไร้บ้านที่ไม่มีเงินซื้อข้าวกินสู่มหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืนเขากลับมาที่ห้องด้วยอาการเมาก่อนนอนซางอยู่ก็จะหยิบหนังสือที่มีรูปสถานที่เก็บวัตถุโบราณขึ้นมาดูจากนั้นเขาก็หลุดไปอยู่ในโลกของความฝันซึ่งตอนนี้ซางอยู่ไม่ได้กลัวเหมือนเดิมเขาเดินเลือกของต่างๆที่มีค่าว่าจะเอาชิ้นไหนติดมือกลับไปด้วยเมื่อเลือกได้แล้วก็รอเวลาให้เจ้าปีศาจออกมาจากนั้นปีศาจก็โผล่มาจริงๆครับแต่รอบนี้ปีศาจมีปืนทำให้ซางอยู่ไม่ได้หยิบของมีค่าติดมือมาด้วยเลยสักชิ้นเพราะเขาต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างเดียวเขาพลาดท่าถูกยิงจนล้มลงไปนอนที่พื้นมันใช้ปืนยิงซ้ำไปที่เขา 3-4 นัดซางอยู่ตื่นขึ้นจากความฝันด้วยความโกรธเขารีบหยิบยานอนหลับขึ้นมากินไม่นานเขาก็กลับเข้ามาในความฝันอีกครั้งซางอยู่รีบวิ่งมาหยิบของมีค่ ให้ได้เยอะที่สุดพร้อมกับหลบลูกกระสุนของปีศาจจากนั้นเขาก็พูดขึ้นฉันกำลังฝันเขาตื่นขึ้นมาบนเตียงและยิ้มออกมาอย่างดีใจที่รู้ว่าตัวเองขโมยสมบัติล้ำค่ามาได้สำเร็จ ซางอยู่เปลี่ยนที่ขายจากร้านรับจำนำมาเป็นตลาดมืดค้าของเถื่อนแทนซึ่งมันทำให้เขาได้ราคา1 ล้านหยวนกับการขายครั้งนี้ครับหลังจากได้เงินซางอยู่ก็เดินออกมาจากตึกระหว่างนั้นเองพี่ซานก็สังเกตเห็นเขาซางอยู่บอกกับพี่ซานวันนี้ผมขอเลี้ยงมื้อค่ำพี่นะพี่ซานมองดูของกินหรูๆที่วางอยู่เต็มโต๊ะก็งงสิครับว่าไอ้น้องคนนี้มันไปเอาเงินมาจากไหนซางอยู่หยิบเงิน 20,000 หยวนที่เคยติดหนี้ไว้ออกมาคืนพี่ซานจากนั้นซางอยู่ก็เดินเข้ามาที่ร้านกาแฟที่เขาเคยแอบชอบสาวเจ้าของร้านซางอยู่ถามขึ้นคุณรู้จักผมหรือเปล่าถ้าคราวหน้าฉันอาจจะรู้จักคุณก็ได้นะเธอตอบกลับไป ซางอยู่รู้ว่าเธอกำลังจะขายร้านกาแฟ ที่ตอนนี้ร้านของเธอกำลังจะเจ๊งครับเขาก็เลยถามราคาว่าเธอเนี่ยอยากจะขายราคาเท่าไหร่ ค่าเช่าค่าอุปกรณ์อย่างน้อยก็ราวๆ1,500,000 หยวนเธอตอบกลับเขาเมื่อซางอยู่ได้รู้แบบนั้นก็เลยมาปรึกษาพี่ซานเขาบอกกับน้องชายเงินน่ะมันซื้อความรักได้เว้ยนายพิชิตใจเธอได้แน่นอนซางอยู่กลับมาที่ห้องด้วยความเมาโดยมีพี่ซานคอยพยุงมาส่งถึงเตียงเขาบอกกับซางอยู่ก่อนออกไปฉันจะไปแล้วนะถ้าต้องการอะไรก็โทรหาฉันแล้วกันแต่พี่ซานโกหกครับเขาย้อนกลับมาและค้นดูกระเป๋าของซางอยู่ก็รู้ว่ามีเงินเยอะมากๆในตอนนี้ซางอยู่เหมือนกำลังฝันอยู่ระหว่างนั้นเองเขาก็ตะโกนขึ้นฉันกำลังฝันพี่ซานร้องออกมาด้วยความตกใจพร้อมกับมองดูทองที่อยู่ในมือของซางอยู่ส่วนซางอยู่ก็ตกใจเหมือนกันครับที่รู้ว่าพี่ซานได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้วพี่ซานคุกเข่าขอร้องบอกกับซางอยู่ว่าแบ่งพลังวิเศษให้เขาได้บ้างไหมซางอยู่กลับมาที่ร้านกาแฟพร้อมกับเงิน1,500,000 หยวนตามที่ได้คุยกันไว้นี่หมายความว่ายังไงเธอถามขึ้นผมอยากจะมาเซ้งร้านนะครับและอยากให้คุณดูแลร้านนี้ต่อส่วนกำไรเราจะแบ่งกันคนละครึ่งจากนั้นซางอยู่ก็พาเธอมากินข้าวเธอบอกกับซางอยู่ว่าเหมือนเธอเนี่ยจะเคยคุ้นชื่อของเขามาก่อนซางอยู่บอกกับเธอมันก็แค่ชื่อเฉยๆธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรหรอกครับดูเหมือนเธอจะรู้นะครับว่าความจริงแล้วซางอยู่ไม่ได้อยากจะทำร้านกาแฟแต่อยากจะจีบเธอมากกว่าเธอเลยถามตรงประเด็นคุณไม่ได้สนใจร้านกาแฟใช่หรือเปล่าคะถ้าคุณแต่งงานแล้วหรือถ้าคุณไม่โสดก็อย่ามาพูดให้เสียเวลาเปล่า ผมละนึกถึงคำพูดของพี่ซานทันทีเงินมันซื้อความรักได้จริงๆครับทุกคนทุกคืนพี่ซานจะคอยดูแลการนอนหลับของซางอยู่เขาเข้ามาในความฝันที่มีเงินมากมายมหาศาลซางอยู่โกยเงินที่อยู่ตรงหน้าเข้ากระเป๋าจากนั้นปีศาจก็โผล่เข้ามาทำร้ายเขาเหมือนเดิมมันใช้กระบองฟาดมาที่หน้าของเขาแต่ซางอยู่ไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดเขากลับยิ้มดีใจและรีบโกยเงินออกมาให้ได้เยอะที่สุดแถมรอบนี้ซางอยู่ยังต่อสู้กับมันอีกด้วยเขาไม่ได้อ่อนแอต่อไปแล้วครับเมื่อได้เงินตามที่ต้องการซางอยู่ก็ออกจากความฝันโดยคำพูดเดิมตัดภาพมาที่ร้านของชางเอ๋อที่ตอนนี้มีลูกค้าเข้ามาต่อคิวซื้อกาแฟเต็มร้านซึ่งก็ไม่ใช่ฝีมือใครที่ไหนซางอยู่สั่งให้พี่ซานเอาเงินไปจ้างคนให้เข้ามาซื้อกาแฟในร้านของเธอครับซางอยู่มองดูร้านขนมโตเกียวของคุณลุงที่ตอนนี้แทบไม่มีคนไปซื้อระหว่างนั้นคุณลุงเจ้าของร้านก็มองเห็นถุงสีดำวางอยู่เมื่อคุณลุงหยิบออกมาดูก็รู้ว่ามันมีเงินเยอะมากๆซึ่งก็เป็นฝีมือของซางอยู่นั่นเองได้ทดแทนบุญคุณคุณลุงสักทีนะทุกๆวันซางอยู่จะเดินมาส่งชางเอ๋อที่บ้านตลอดครับเธอทายว่าซางอยู่เป็นนักเขียนบทหนังซึ่งมันก็ถูกจริงๆซางอยู่กลับเข้ามาในความฝันอีกครั้งรอบนี้แม่งล่อรถสปอร์ตยี่ห้อมาเซราติกซะด้วยไม่มีครั้งไหนที่ซางอยู่จะไม่ได้สิ่งที่ต้องการแม่งเล่นโผสกลางห้องเลยพี่แกก็โหดเกินได้มาวันแรกก็เอาไปรับชางเอ๋อทันทีแถมยังให้เธอลองขับอีกด้วยทั้งสองนั่งรถมาด้วยกันจากนั้นภาพก็ย้อนกลับมาในอดีตซางอยู่มาเที่ยวผับกับเพื่อนๆและมองดูซางเอ๋อที่กำลังยืนร้องเพลงบนเวทีซางอยู่เดินเข้ามาหลังร้านก็เจอเธอกำลังยืนทะเลาะกับแฟนอยู่ซางเอ๋อถามขึ้นนายชื่ออะไรหรอซางอยู่เขาตอบกลับไปตั้งแต่วันนั้นซางอยู่ก็คอยเฝ้ามองเธอมาโดยตลอดจนวันนี้ผู้หญิงที่เขาชอบก็ได้มาดูหนังด้วยกันแล้วครับซางอยู่บอกกับเธอว่าความจริงน่ะเขาไม่ได้ต้องการที่จะชนะใจเธอแต่แค่ได้อยู่กับเธอทุกวันมันก็เพียงพอแล้วสำหรับเขากลับมาที่บ้านซางอยู่บอกกับพี่สารว่าคืนนี้เขาไม่ต้องการที่จะเข้าไปขโมยของอีกเขาแค่ต้องการอยากพักผ่อนแค่นั้นแต่เมื่อซางอยู่หลับตาความฝันเขาก็เริ่มขึ้นอีกครั้งเขาเดินไปเจอกับชายคนหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายกับตัวเองซึ่งตอนนี้ใบหน้าของมันค่อยๆแตกสลายลอยขึ้นไปในอากาศซางอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับแผลเต็มตัวภาพเหตุการณ์เก่าๆที่เขาเคยสู้กับปีศาจย้อนกลับมาในหัวซางอยู่มองดูสมบัติล้ำค่าที่ตัวเองขโมยมามันทำให้เขาจำได้ทุกเหตุการณ์ที่ได้สู้กับพวกปีศาจซางอยู่เดินบนถนนเพื่อที่จะไปร้านกาแฟในระหว่างนั้นเองก็มีชายสองคนลักพาตัวเข้าไป ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพ่อค้าตลาดมืดนั่นเองครับมันจับตัวซางอยู่และพาเขามาที่ห้องจากนั้นมันก็สั่งให้ซางอยู่เปิดห้องเก็บสมบัติให้พวกมันดูซางอยู่ขอร้องบอกกับพวกมันว่าถ้าอยากได้อะไรก็เอาไปให้หมดเลยขอแค่ไว้ชีวิตเขาระหว่างนั้นชางเอ๋อก็ตามมาหาเขาที่ห้องโดยที่ไม่รู้เลยว่าซางอยู่กำลังถูกพวกโจรจับตัวไว้มันจัดการใช้ถุงดำคลุมหัวเธอและลากเข้าไปในห้องซางอยู่ขอร้องว่าให้ปล่อยเธอไปแล้วเขาจะยกสมบัติให้ทุกอย่างแล้วก็จะไม่แจ้งตำรวจอีกด้วยมันไม่ได้สนใจคำพูดของเขาและสั่งให้ลูกน้องฆ่าพวกเขาให้หมดพี่ซานอาศัยจังหวะใช้แจกันทองคำฟาดมาที่หัวของลูกน้องมันได้สำเร็จและตะโกนสั่งให้ซางอยู่รีบพาชางเอ๋อหนีไปเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นก็รีบพาเธอวิ่งหนีแต่พวกโจรก็ไม่ลดละวิ่งไล่ตามพวกเขาพี่ซานสละชีวิตตัวเองเพื่อแลกให้ซางอยู่มีชีวิตอยู่ต่อเขามองดูพี่ซานที่ตอนนี้ถูกพวกมันรุมทำร้ายจนเสียชีวิตทั้งสองวิ่งมาถึงชั้นบนไอ้เบิ่มวิ่งมาจัดการชางอยู่กับชางเอ๋อต่อซางอยู่เรียกได้ว่าหมดสภาพความเป็นคนแล้วครับร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือดแผลเต็มตัวส่วนตอนนี้ช้างเอ๋อถูกปืนยิงจนนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นจากนั้นซางอยู่ก็กลับเข้าไปในความฝันและพยายามที่จะออกจากความฝันเขามองดูซางเอ๋อที่กำลังนอนสลบอยู่ต่อหน้าซึ่งเขาเองก็ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้เลยซางอยู่เปลี่ยนตัวเองเป็นปีศาจและออกมาไล่ฆ่าพวกโจรจนพวกมันเสียชีวิตทั้งหมดเขาสะดุ้งตื่นจากความฝันจากเสียงใครบางคนที่กำลังเรียกชื่อของเขาเธอคนนั้นก็คือชางเอ๋อครับเหตุการณ์ย้อนกลับมาในตอนแรกเธอพาเขามากินข้าวที่ห้องซางอยู่หยิบถ้วยขึ้นมากินด้วยความหิวชางเอ๋อบอกกับเขานี่คุณมาทำงานที่ร้านกาแฟก็ได้นะเมื่อซางอยู่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาครับเขามาทำงานที่ร้านกาแฟและตอนนี้ช่างเอ๋อให้ของขวัญเขาด้วยแม็กบุ๊กหนึ่งเครื่องเพื่อต้องการให้เขากลับมาเขียนบทหนังต่อซางอยู่เดินมาที่ร้านคุณลุงเขาสั่งขนมหนึ่งชิ้นจากนั้นคุณลุงก็ถือถุงสีดำยื่นคืนให้เขาช่างอยู่เปิดดูก็เห็นเงินเป็นจำนวนมากคุณลุงบอกกับเขาเอาคืนไป ขอบคุณที่นายเห็นใจฉันนี่นายน่ะแลกมาด้วยชีวิตฉันคงรับไว้ไม่ได้คุณลุงเปิดเสื้อและโชว์รอยแผลให้เขาดูพร้อมกับพูดขึ้นฉันน่ะก็เคยทำแบบนายมาก่อนแต่แบบนี้มันมีความสุขมากกว่าจบกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ